สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านน่ะนะคะ เอ่อเราก็จะไม่มาอารัมภบทกันเยอะเนี่ยนะคะไม่ต้องอะไรกันมากมายเข้าเรื่องกันเลย คงไม่ต้องเท้าความนะคะว่า รัฐบาลชุดนี้เนี่ย ซึ่งมีซึ่งมีผู้นำชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยบริหารจัดการเรื่องโรคระบาด ได้คุณภาพดีเลิศประเสริฐศรีอย่างไร หรือ ล้มเหลวอย่างไรหรือห่วยแตกอย่างไร เออหลายท่าน คงมีคำตอบนะคะดิฉันก็มีคำตอบ แต่ถ้าไปถามคำถามนี้กับเอ่อคุณสิระ คุณปารีณาหรือชาวคณะของฝั่งรัฐบาลแล้วเขาก็ต้องตอบแบบอวยกันนะนะว่าอุ้ย รัฐบาลท่านประยุทธ์เนี่ย ทำสุดฝีมือแล้วนี่ดีแล้วเป็นเป็นประเทศอื่นนะโอ้โหเนี่ยนี่นี่เป็นท่านประยุทธ์นะดูซิเนี่ยผลงานประจักษ์เชิงประจักษ์ อะไรอย่างเงี้ยจะคิดตรงกันข้ามกับประชาชนเสมอเสมอ เอ่อซึ่งดิฉันก็มองว่าการที่พวกเขาอวย อวยผู้นำของเขาเนี่ย ดิฉันมองว่าเป็นเรื่องปกติ <laughs> ก็คนมันอยู่อยากจะอยู่ในอำนาจนานๆเนี่ยนะทั้งที่บริหารงานล้มเหลวเนี่ยก็พูดหลอกตัวเองไปวันๆน่ะดิฉันมองอย่างนั้นนะคะไม่ได้หยาบคายนะ <laughs> ดิฉันพยายามสุภาพกับท่านแล้วนะคะเนี่ย คือมันเหมือนจะ เอ่อหลอกตัวเองไปวันๆอย่างที่พูดบ่อยๆว่านี่ ไม่ได้นะจะต้องสงครามครั้งนี้จะต้องเอาชนะให้ได้ก็ไม่เห็นชนะสักทีแพ้ราบคาบอ่ะ ก็ไม่ยอมถอยไม่ยอม ถอนสมอออกจากเรืออะไรอย่างเงี้ย วันนี้ยอดคนตายคนติดเชื้อใหม่ก็ทำตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจะทะลุไปอยู่ที่ตรงไหน สงสารก็แต่คนด่านหน้าทุกๆท่านนะคะดิฉันเห็นในฟีดข่าว ดิฉันก็ น้ำตามันก็อดซึมไม่ได้นะนะคะ ซึ่งคนด่านหน้า ก็เสียชีวิตไปก็หลายท่านดิฉันก็ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้น่ะนะคะ เอ่อเพราะเป็นการบริหารที่ขับเคลื่อนด้วยการถูกวิพากษ์วิจารณ์ก่อนน่ะ ไม่ไม่ยังไม่ใช้คำว่าด่านะ <laughs> ดิฉันดิฉันยังไม่ได้บอกว่าขับเคลื่อนด้วยการด่านะดิฉันบอกว่าท่านเนี่ย ขับเคลื่อนด้วยการที่ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ก่อนถึงจะทำซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มองก็ก็ก็ไม่ถือก็ไม่ถือว่าผิดนะคะก็สามารถทำได้แต่มันบ่อยเกิน จะต้องถูกให้ประชาชนกระแทกกระแทกกระแทกปัญหาก่อนเนี่ยถึงจะทำทำไมไม่คิดก่อนแล้วก็ทำต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ก่อนถึงจะทำทุกทีเลยเนี่ยเท่าที่สังเกตเนี่ยคิดก่อนคิดไม่เป็นเหรอคะ ทำไมไม่คิด คิดแผน แล้วก็ลงมืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ คิดนอกกรอบนะคะท่าน คิดแบบก้าวหน้านะคะ ทำไมนะเราอยากได้ผู้นำที่คิดนอกกรอบเนี่ยมันถึงไม่ได้ ในพศนี้นะมันถึงไม่ได้ เออ คิดแบบวิทยาศาสตร์นะคะเข้าใจไหมไม่เอานะไม่เอาแนวมูเตลูอ่ะ เออพอเกิดโรคระบาดก็คิดทำอะไรไม่ถูก ทำบุญประเทศเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย แค่วิสัยทัศน์นะ ความรู้ความสามารถเนี่ย รวมถึงบุคลิกรวมถึงเรื่องกาลเทศะเนี่ย ผู้นำท่านนี้มันมัน มันก็มีน้อยเต็มทีนะคะ ดิฉันพยายามเป็นกระจกส่องให้ท่านนะคะเนี่ย นะคะดิฉันใช้คำสุภาพกับท่านมากๆเลยเนี่ย เอาละค่ะก็ตัดมาที่เรื่องวัคซีนน่ะนะคะตัดมาที่เรื่องวัคซีนซึ่งก็ ไม่เคยเอาความจริงออกมาพูดกับประชาชนเลย <laughs> อะไรก็เป็นเรื่องลับเรื่องลับมันจะลับอะไรขนาดนั้นคะ ประชาชนก็อยากจะรู้ จะช่วยกันช่วยช่วยท่านคิดไง ท่านเก่งคนเดียวเหรอคะในประเทศนี้สมองสมองเนี่ย มีมากกว่าคนอื่นเหรอคะ เออ ประชาชนต้องรอให้เออโซเชียลเนี่ยโซเชียลขุด ขุดเรื่องที่ท่านปิดเนี่ย จนขุดขึ้นมาจนประชาชนรู้รู้ทีหลังเนี่ย มันยิ่งคับแค้นใจนะคะว่าเฮ้ย ทำไมนะรัฐเล่นอะไรกับเราเนี่ย อะไรที่มันเป็นเป็นเรื่องที่มันแบบสมควรที่ประชาชนต้องรับรู้ด้วยเนี่ยกลายมาปิดกลายมาเป็นปิดหูปิดตาเนี่ย เขาจะโกรธเอานะคะโดยเฉพาะดิฉันเนี่ยโกรธเอานะคะ ถึงได้เออพอโซเชียลขุด ขุดขึ้นมาเนาะข่าวมันยิ่งเร็ว <laughs> ดิฉันก็พูดบ่อยๆนะว่าโซเชียลนี่มันเร็วกว่าแสงเออถึงได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองสัญญามันเป็นแบบนี้นี่เองนะ แล้วเราจะไว้ใจพวกคุณได้อย่างไร มันไม่มีอะไรน่าให้น่าให้ไว้ใจแล้วเนี่ย คุณทำผิดพลาดแล้วไม่ยอมรับว่าตัวเองทำผิดพลาด มันอันตรายนะคะ มันอันตราย มันไม่อยากจะให้อภัยแล้วอ่ะ เออ ก็ดูตัวเลขคนติดเชื้อนี่อย่างที่บอกเนี่ยคนตายตัวเลขคนติดเชื้อคนตายแต่ละวันสิมันพุ่งไปถึงไหนต่อไหนแล้วอ่ะ มันดิฉันคิดว่ามันไม่หยุดแค่นี้นะ ไม่หยุดแค่นี้นะคะ เพราะการตรวจเนี่ย แค่แค่ตรวจตามแบบ ตามที่ประชาชน เอ่อมีอาการถึงเข้ามาตรวจคิดว่าตัวเองเสี่ยงถึงเข้ามาตรวจ แต่ถ้าลอง ลองตรวจแบบเอ่อ เชิงรุกดูสิตัวเลขต้องพุ่งไปได้อย่างแบบโอ้โหมโหฬารมากเลย ดิฉันมองว่า พวกท่านอำมหิตมากนะคะ อำมหิตมาก ที่บริหารจัดการได้ให้ประชาชนล้มตายอย่างเงี้ย เสียงร้องไห้ คราบน้ำตาของประชาชนเนี่ย มันไม่ทำให้พวกพวกท่านเดือดเนื้อร้อนใจบ้างเลยเหรอคะ เออ ก็คงไม่อะนะ เพราะไม่ใช่ญาติโกโหติกาของพวกท่านน่ะนะ ก็ ดิฉันก็ไม่อยากจะคิดตามโซเชียลนะ ที่เขาสงสัยอ่ะเขาสงสัยมันก็น่าจะสงสัยนะเขามีสิทธิ์สงสัยนะนะคะ ว่าเอ๊ะ พวกคุณเนี่ย คงได้วัคซีนดีๆไปแล้วอ่ะ วัคซีนที่จิ้มแขนอยู่เนี่ย เออคงไม่ใช่วัคซีนที่ฉีดให้ประชาชนหรอกนะ คงเป็นวัคซีนเกรด เอ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเขามีสิทธิ์ที่จะสงสัยนะคะ อันนี้เป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานนะคะท่าน คือเขาเขาก็สงสัยว่าเอพวกท่านเนี่ย ท่านนักการเมืองคนโตๆในบ้านเมืองเราเนี่ย ผู้มีอำนาจผู้ถืออำนาจอยู่เนี่ย อาจจะได้รับวัคซีนดีๆไปแล้ว ถึงไม่ได้ตื่นเต้นไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับความทุกข์ของประชาชนสักเท่าไหร่เนี่ย ดูโอ้โหชิลเหลือเกิน เออ ไปนั่งร้องเพลงเฮฮาอยู่ชายหาดริมทะเล เอ่อแซนด์บ็อก ปราสาททรายของนายกนี่แหละ <laughs> ฮะ หรือไปเล่นอิเล็กโทน ร้องเพลงเฮฮาสนุกสนานก็ไม่ได้ว่ากันนะ เป็นการผ่อนคลาย แต่อย่าเอาภาพนี้มาให้ประชาชนเจ็บปวด ในขณะที่เรากำลังทุกข์กำลังเศร้ากันอยู่เนี่ย มันเห็นภาพนี้แล้วประชาชนเจ็บปวด แต่ท่านมีความสุข นะคะ เออ คืออย่างที่อย่างที่ฉันบอกไปก่อนหน้านี้ว่า เอ๊ะ ที่ท่านไม่รู้ร้อนรู้หนาวเนี่ย หรือว่าได้รับวัคซีนดีๆไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เพราะโซเชียลเขาวิจารณ์มานะ เออ ในขณะที่ เออหลายคน หลายคน แม้แต่เข็มเดียวก็ยังไม่ได้ไม่ได้วัคซีน อย่างดิฉันนี่แหละ <laughs> วัคซีนแม้แต่เข็มเดียวก็ยังไม่ได้ฉีดเนี่ย รอคิวค่ะ รอคิว เอ่อ ไปปลายเดือนนี้ค่ะ ปลายเดือนนี้แต่ก็ไม่ทราบว่าจะได้ตัวไหน จะได้เป็นตัวไหน แล้วก็ไม่ทราบว่าจะโดนเลื่อนหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งเราก็ยัง เอ่อ มันยังไม่ถึงก็ยังไม่อยากจะเอาไปวิจารณ์เนี่ยนะคะ เอ่อ ก็ ก็ ก็มี ก็มีหลายเสียงบอกว่า เอ่อ ยังไม่ได้รับวัคซีน ที่พวกท่านจัดหามาให้ <laughs> ซึ่งมันเป็นคุณภาพ เอ่อ ด้อยคุณภาพ หรือจะ จะอะไรก็ ก็ ก็ว่าไปเถอะ ก็ ก็ ก็เขามีสิทธิ์คิดนะนะว่า เอ๊ะ เอ่อ ได้รับวัคซีนตัวนี้แล้วเนี่ย มันจะเกิดภูมิขึ้นมาเท่าไหร่ เราจะปลอดภัยจาก เอ่อ โรคระบาดนี้หรือไม่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เอาละ หลายคนก็บอก เอา เอา มาเหอะ เขาบอกว่าได้รับวัคซีนดีกว่าไม่ได้รับอะนะ แม้จะเสี่ยงก็ตาม ก็จำยอมอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ แต่อย่างที่บอก แต่ก็ยังไม่ได้รับวัคซีน แต่ก็ยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงในทุกวี่ทุกวัน ก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะ ดิฉันที่ เอ่อ จะพูดถึงท่านเนี่ยมีอยู่ท่านหนึ่ง ก็เห็นในวิดีโอนะคะวิดีโอตามข่าว ก็เป็นสัปเหร่อเออสัปเหร่อสัปเหร่อท่านหนึ่งค่ะดิฉันเรียกท่านว่าลุงต่อยน่ะนะคะ ลุงต่อยยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันเลย ลุงต่อยบอกลุงต่อยยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันเลย ทั้งที่ท่านท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เสี่ยงมากๆเลยนะคะเพราะเผาศพที่ติดโรคระบาดโรคโควิดเนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งก็หลายศพ แถมชุด พี พี อี ที่มีอยู่เนี่ยก็มีจำกัด ก็ต้องซัก ต้องรีบซักต้องรีบตากไม่งั้นไม่ทันลุงบอกนะคะลุงบอกในในวิดีโอเนี่ย เพราะมีศพเยอะมาก ศพนี่ไม่ใช่ศพที่ตายตามธรรมชาติเนี่ยนะคะ ศพติดเชื้อโควิดตายนี่แหละ คือลุง ลุงต่อยเนี่ยเผาศพตั้งแต่เช้ายันค่ำบางวันกว่าจะได้กินข้าวก็ปาไปสองทุ่มหรือสามทุ่ม ก็มันเศร้าใจน่ะนะคะ มันเศร้าใจคือคือรัฐควรเข้ามา มาช่วยเหลือมาดูแลคนกลุ่มนี้ด้วยบ้างไหมคะ นะก็น่าจะมีคนรายงานท่านไปบ้างนะไม่ใช่เอาแต่เรื่องดีๆไปอวยเอ่อนายของท่านน่ะเอาเรื่องอย่างเงี้ยเอาเรื่องทำนองเนี้ยไปไปเข้าในที่ประชุมไปบอกท่านผู้นำให้รับทราบด้วยว่า ในกลุ่มเสี่ยงหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงนั้นก็คือสัปเหร่อ สัปเหร่อซึ่งยังไม่ได้รับวัคซีนเลยควรจะไปจิ้มในแขนของลุงต่อยก่อนเนี่ยในกลุ่มของลุงต่อยในกลุ่มสัปเหร่อเนี่ย นะคะ เอ่อ ดิฉันก็ก็ไม่อยากกระแนะกระแหนนะนะก็ต้องต้องบอกว่าพวกท่านเนี่ยเอาแต่ประชุมในห้องแอร์เนี่ยอยู่บนหอหอคอยงาช้างเนี่ย ก็ว่างๆเนี่ยก็อัญเชิญ <laughs> อัญเชิญพวกท่านเนาะ แหมท่านสูงส่งขนาดนี้ก็ต้องต้องเรียกว่าอัญเชิญนะคะอัญเชิญลงมามาดูมาสัมผัสกับการทำงานมาดูการใช้ชีวิตของของของคนกลุ่มนี้บ้างนะนะคะก็คงไม่ได้ไม่ต้องลงมาเองหรอกก็ส่งส่งตัวแทนมานะคะส่งตัวแทนมาดูมาให้ความช่วยเหลือ ก็คิดว่าคง คงคงจะบอกว่า จะบอกว่าคงยากอะนะ คงไม่ลงมาง่ายๆอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะปรามาสท่านน่ะดิฉันปล่อยวิดีโอนี้ออกไปเนี่ยท่านอาจจะส่งคงคนลงมาดูกลุ่ม เอ่อดูดูแลกลุ่มของลุงต่อยก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็หลายวันหลายวันก่อนก็เห็นมีหนังสือจากกองทัพเนี่ยก็ก็ขอแวะมาเรื่องนี้นิดนึงนะคะก็มีมีหนังสือจากกองทัพถึงสภากาชาดไทย เอ่อประมาณว่าขอวัคซีนโมเดอร์นาให้บุคลากรในกองทัพและครอบครัว ก็ดิฉันก็มีคำถามตั้งกับท่านน่ะนะคะว่าพวกท่านมีความเสี่ยงมากหรือน้อยกับลุงต่อยคะ ท่านมีความเสี่ยงมากหรือน้อย ท่านถึงท่านถึงต้องระบุว่าเป็นโมเดอร์นา ทำไมล่ะคะซิโนแวคที่มีอยู่มากมายนี้ท่านท่าน ท่านไม่ท่านไม่ want เหรอคะท่านไม่ต้องการเหรอคะ ก็ถึงบอก ก็ถึงบอกว่า เออก็ก็ถ้าถ้าท่านบอกว่า ท่านเสี่ยง จับอาวุธนี่เสี่ยงนะ ทำการฝึกนี่เสี่ยงนะ เสี่ยงกับโรคระบาดนะเนี่ยบางหน่วยต้องเอ่อฝึกโดดร่มที่อเมริกานี่เสี่ยงนะ มัน ก็ในในในไหนก็มาถึงเรื่องการไปโดดร่มที่อเมริกาเนี่ยก็ก็ขอ ก็ขอเอ่อตำหนิไปนิดนึงนะคะบ้านเมืองกำลังยุ่งเหยิงนี่หน้าสิวหน้าขวานนี่ก็ยังจะมีกระจิตกระใจบินไปฝึกโดดร่มถึงอเมริกา คนตั้งร้อยกว่าคนเนี่ย บินบินไปฝึกโดดร่มที่อเมริกา นะ ก็ตั้งคำถามน่ะเอ๊ะทำไมไม่ไม่ไม่เชิญไม่เชิญเอ่อครูฝึกอ่ะ เป็นต่างเอ่อเป็นเอ่อชาวอเมริกาเนี่ยมาฝึกไม่ฝึกให้มาฝึกให้เลยซะล่ะจะไม่ง่ายกว่าเหรอ ก็มีคน ฝนตกค่ะฝนตก ก็มีคอมเมนต์ในในโซเชียลอะนะก็บอกว่าแหมก็รู้ๆกันอยู่ก็ไปลักษณะนี้เนี่ยพอเข้าประเทศพอเข้าอเมริกาเขาก็จิ้มวัคซีนดีๆให้ละคง คงมีเป้าหมายเป้าประสงค์ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าอันนี้อย่าไปท้วงติงเขานะคะเขาก็มีสิทธิ์ตั้งคำถามกับท่านเพราะในเอ่อใน ช่วงที่บ้านเมืองเป็นอย่างเงี้ยยังมีกระจิตกระใจไปอ่ะนะ ก็ก็คนเขาก็อดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามอ่ะนะคะเดี๋ยวก็มาเล่าเล่าสู่เอ่อให้ท่านฟังอีกทีนึงว่าท่านไปลักษณะนี้เนี่ย มันก็ไม่เหมาะไม่ควร ประชาชนกำลังเอ่อลำบากอยู่เนี่ยก็ยังมีกระจิตกระใจไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลื่อนไปก่อนไม่ได้เหรอเลื่อนไปก่อนจะตายเหรออะไรเงี้ยค่ะ อ่า อ่าก็ก็ถือว่าขอนะคะขอเถอะนะคะขอวัคซีนโมเดอร์นาให้ลุงต่อย ให้กู้ภัยให้ทุกหน่วยงานที่เสี่ยงสัมผัสเชื้อโรค ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้เสี่ยงอะไรเนี่ยก็อย่าได้ได้เสนอหน้านะคะไปขอวัคซีน โมเดอร์นาหรือไฟเซอร์หรืออะไรที่นอกเหนือจากซิโนแวคเนี่ย อะไรแบบเนี้ยก็มีซิโนแวคก็ฉีดไปนะคะ เออ มันจะได้รีบๆหมดน่ะก็ได้ได้ข่าวมาว่าก็สั่งท่านรัฐมนตรีหนูเนี่ยก็สั่งซิโนแวคเพิ่มเข้ามาอีก ซึ่งปริมาณมันก็เลยจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นก็ไม่รู้จะไปตกที่แขนใครมั่งอะนะคะ สาธุขออย่าไปตกที่แขนดิฉัน <laughs> กลางเดือนหน้าเนี่ยอย่างน้อยๆก็ขอเป็นแอสตราเซเนกาก็แล้วกัน ก็ไม่รู้เหตุผลกลใดนะกับซิโนแวคเนี่ย ถึงได้ถูกใจท่านผู้นำท่านอนุทินถึงได้ถูกใจวัคซีนนี้จังเลย อ่าก็มีสิ่งหนึ่งที่ลุงต่อยสะท้อนสะท้อนให้ฟังในวิดีโอเนี่ยนะคะก็เอ่อท่านที่ฟังฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยก็เข้าไปดูลุงต่อยได้ใน ก็ให้เครดิตเพจอีจันนะคะแล้วก็เพจของ Voice ที วี ซึ่งเอาคลิปวิดีโอของลุงต่อยมาสะท้อนให้เห็นเป็นวิดีโอที่ดีมากท่านเข้าไปดูได้เลยนะคะ ลุงต่อยบอกว่า <coughs> อยากให้ ทุกวัดช่วยรับศพที่ติดเชื้อไปเผาด้วยไม่ใช่ผลักผลักนะคะผลักไปให้วัดใดวัดหนึ่ง แค่เขาติดเชื้อแล้วตายก็แย่พออยู่แล้วต้อง จาก จากบ้านมาเพื่อรักษาตัวก็ไม่ได้เจอครอบครัวก็ใช่อะค่ะ จากบ้านมาเพื่อรักษาตัวก็ครอบครัวก็ไม่ได้เจออยู่แล้วไม่ได้เจอกันอยู่แล้วจนกระทั่งเสียชีวิตเสียชีวิตหลังจากเสียชีวิตก็ต้องเผาทันทีซึ่งญาติก็ไม่ได้เจอกันหรือเจอหรือมาในขณะที่เผาก็ต้องอยู่ห่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเศร้าใจนะคะซึ่งมันเศร้าใจไม่มีใครอยากเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยนะคะ ก็ส่วนเอ่อส่วนส่วนญาติน่ะลุงตุ๋ยลุงลุงตุ๋ยลุงต่อยก็บอกว่าให้มาส่วนส่วนญาติผู้ที่เสียชีวิตน่ะนะคะลุงต่อยบอกว่าก็ให้มารับเท่ากระดูก เท่ากระดูกเอ่อเพราะความร้อนมันได้ทำลายเชื้อไปแล้วก็อย่าได้กลัวไปอะไรเงี้ยค่ะลุงต่อยบอกว่าตอนนี้กระดูกกองอยู่ที่วัดเต็มเลยให้มารับกลับไปด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยลุงต่อยบอกอ่ะ ก็เดียนก็ขอให้กำลังใจลุงต่อยเนี่ยนะคะลุงมีจิตจิตเมตตาสูงมาก คือฟังลุงสัมภาษณ์แล้วลุงบอกลุงจบแค่ป สี่นะแต่คำพูดคำจาลุงเนี่ยโอ้โหดิฉันอยากถ้ามี ดิฉันอยากมอบมอบปริญญาเอกให้ลุงเลยนะคะ นะคะ คือลุงลุงมีจิตเมตตาซึ่งสูงมากมากกว่าผู้มีอำนาจบางคนเนี่ยนะคะ มากกว่าที่เราเห็นในในข่าวเนี่ยผู้มีอำนาจบางคนเนี่ย เปล่งคำสบถออกมาแต่ละคำเนี่ย โอ้ย ก็ขอให้ลุงรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะลุงต่อยรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะโควิดสายพันธุ์ที่มันกำลังระบาดอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันมันร้ายกาจมากนะคะลุง มันไม่เว้นผู้ลากมากดีคนจนหรือใครก็ช่างเถอะ จะรวยขนาดไหนแม้แต่ไอ้เจ้าของสหพัฒน์ท่านก็ยังเสียชีวิตน่ะนะคะท่านรวยขนาดไหนอะ ก็บอกแล้วไงโควิดเนี่ยมันไม่เว้นแม้แต่ผู้ดีมีจน ไม่มีอันจะกินไม่มีที่อยู่ไร้ที่อยู่ก็โดนอยู่คฤหาสน์อยู่ปราสาทก็โดนค่ะ มันกัดกินได้หมดน่ะนะคะถ้าคนคนนั้นเอ่อ เหลือช่องให้มันผ่านเข้าไปได้น่ะนะคะ ก็ก็ป้องกันตัวเองค่ะป้องกันตัวเองดูแลตัวเองนะคะทุกๆท่านขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ